บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศกลางหมู่บ้านเนาะค่ะ มาซื้อส้มตำค่ะ มาซื้อส้มตำอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะ นั่งทาส้มตำอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พาลูกชายมานำค่ะ นี่ค่ะ ลูกชาย ลูกชายกับลูกสาวค่ะ นั่งทาส้มตำเนาะค่ะ นี่ค่ะร้านส้มตำค่ะ รอคิวอยู่ค่ะ คิวที่ยี่สิบค่ะพี่น้องค่ะส้มตำขายดีค่ะ ครกละหกสิบบาทค่ะ ส้มตำกุ้งสดปูปลาร้าตำปลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศค่ะ อันนี้หมู่บ้านดงคุ้มเขาเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ส้มตำรอคิวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มาทางเขาเมืองเนาะค่ะ ไปทางเมืองไป